หนุ่มกรรชัยเผย ปวดคอทรมานมากว่า สอง เดือน ไปหาหมอมา ห้า โรงพยาบาลไม่หาย ขนลุกพระทักบอก เป็นปมบ่วงกรรมจากคนที่มาสัมภาษณ์ โดยหนุ่มกรรชัยได้เปิดเผยเรื่องแปลกของตัวเองผ่านทางรายการสามแซ่บครับ ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน คือเมื่อประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมานะครับเขามีอาการปวดคอมากเลย ทรมานมากครับไปหาหมอมาถึง ห้า โรงพยาบาล ส่องแล้วส่องอีก ทั้งเอ็กซเรย์กดดูทำทุกอย่าง ไม่เจออะไรเลย ไม่มีอะไรครับ แต่ปวดจนหาวไม่ได้ จามไม่ได้ ไอไม่ได้ มันทรมานมากๆ มันเป็นช่วงเวลา สอง เดือนที่เขาบอกว่าปวดทุกวันจนต้องคิดว่าต้องอยู่กับมันให้ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ มีคนคนหนึ่งบอกว่าให้หนุ่มกรรชัยลองทำดู คือมีพระรูปหนึ่งฝากมาบอกว่าให้เขาเนี่ยจุดธูป ยี่สิบหก ดอกปักกับพื้นแล้วขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรและคำสาปแช่ง ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าเขาไม่เชื่อก็เลยไม่ทำครับ แต่อาการปวดยังคงปวดอยู่กินยาทุกวัน จนวันหนึ่งครับ เขาบอกว่าเขาคิดว่าต้องลองดูเลยจุดธูปครับ ซึ่งตอนเย็นก็ไหว้ เขาบอกด้วยนะครับว่าการขอขมากรรมไม่ใช่เพียงแค่เจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น ต้องขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรคนที่เขาไปสัมภาษณ์ เขาก็ไหว้แล้วก็ปักธูป ยี่สิบหก ดอก พอเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมาอาการปวดมันก็ยังคงมีอยู่ครับ เลยต้องกินยาต่อไป ก็เลยคิดว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เลยกินยาครับ พอตอนเย็นยาหมดฤทธิ์เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะอาการปวดมันเริ่มมีน้อยลง แต่ก็คิดว่ายังมีฤทธิ์ยาอยู่ ก็เลยไม่ได้กินยาต่อนะครับ พอเช้าวันต่อมาครับ เขากำลังจะหยิบยามากิน รู้สึกว่าเอ้าอาการปวดมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ลองหาวลองไอทำทุกอย่างก็ไม่ปวดแล้ว เขาก็เลยรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงแทบไม่อยากจะเชื่อ หนุ่มกรรชัยได้เล่าว่าหลังจากที่หายป่วยได้ประมาณ สิบ วัน เขาจึงขอเข้าพบพระรูปนั้นครับ เพื่อที่จะไปกราบถามท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ และหลังจากที่ได้เข้าพบนะครับ พระท่านก็บอกว่าที่ให้จุดธูปไหว้นั้นแค่รู้สึกว่าโยมเจอคนหมู่มาก คนที่เสียผลประโยชน์จะสาปแช่งโยมเอา คนสองคนที่มาผู้เสียหายเขาเป็นวิบากกรรมเขาในชาตินี้ มารูปแบบต่างๆพอโยมไปยุ่งเรื่องของเขา เจ้ากรรมนายเวรเขาอาจจะไม่พอใจโยม ทำให้ตัวโยมนั้นเหมือนติดอยู่ในบ่วงกรรมของเขาด้วย อาตมาแค่อยากจะให้โยมนั้นขอขมากรรมในสิ่งนี้ คำสาปแช่งและเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นเขา ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่ไหว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่มีอาการปวดอีกเลย นับว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยทีเดียวครับ